กรมควบคุมโรคนะคะก็ได้แนะนำวิธีการป้องกันตนเอง กันยาใส่ใจห่างไกลโรคภัยและสุขภาพ ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคค่ะพบว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีสิบโรคติดต่อที่พบบ่อยได้แก่โรคอุจจาระร่วงโรคไข้หวัดใหญ่ปอดอักเสบมือเท้าปากอาหารเป็นพิษโควิด สิบเก้า ไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี อีสุกอีใสซิฟิลิส ส่วนโรคที่พบผู้เสียชีวิตบ่อยในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้แก่โรคไข้ฉี่หนูโรคไข้ดินปอดอักเสบโควิด สิบเก้า ไข้เลือดออกอุจจาระร่วงและไข้หวัดใหญ่กรมควบคุมโรคค่ะจึงได้แนะนำวิธีการในการป้องกันตนเองโดยในกลุ่มโรคติดเชื้อฉับพลันระบบทางเดินหายใจให้ปฏิบัติตามมาตรการ ปิดล้างเลี่ยงหยุดฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงโรคมือเท้าปากที่พบมากในเด็กแรกเกิดจนถึงสี่ปีผู้ปกครองต้องสอนให้เด็กหมั่นล้างมือบ่อยๆไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นส่วนโรงเรียนต้องมีมาตรการในการคัดกรองเด็กหากพบเด็กที่มีป่วยตั้งแต่สองรายขึ้นไปอยู่ในห้องเดียวกันภายในหนึ่งสัปดาห์ให้ปิดห้องเรียนอย่างน้อยหนึ่งวันเพื่อทำความสะอาด
สำหรับโรคติดต่อที่มียุงลายเป็นพาหะนำโรคให้ทายากันยุงค่ะ ให้ใส่เสื้อผ้าที่มิดชิด และกางมุ้งนอนนะคะ ส่วนโรคที่มากับน้ำท่วมค่ะ อย่างเช่นโรคเลปโตสไปโรซิสหรือว่าโรคไข้ฉี่หนู และโรคเมลิออยโดซิสหรือว่าโรคไข้ดินค่ะ ให้หลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำย่ำโคลน หากจำเป็นให้รีบทำความสะอาดด้วยน้ำและสบู่โดยทันทีค่ะ รวมทั้งป้องกันตนเองจากไฟดูด ไฟช็อต และฟ้าผ่า นอกจากนี้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนของทุกปีเป็นวันหัวใจโลก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สมาพันธ์หัวใจโลกได้กำหนดประเด็นในการรณรงค์ ก็คือ Don't Miss a Beat อย่าพลาดจังหวะหัวใจ มุ่งเน้นให้ประชาชนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เพื่อป้องกันการเกิดโรคหัวใจนั่นเองค่ะ